ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมถึง สิบสี่ มกราคมค่ะ ราศีธนูขาเดือนสิงหาคม มีความสวยหล่อความเนี้ยบความสังคมเนาะ แล้วก็มีไพ่การเงินที่แบบว่า เอ่อ อีกฟีลนึงนะคะ กับไพ่การงานนะคะ เอามาดูในรายละเอียดกันดีกว่า การงานของชาวราศีธนูนะคะ ในรอบของเดือนสิงหาคมนี้เนี่ย โดดเด่นเน้นในเรื่องของงานที่จะต้องออกไปเจอผู้คนเยอะๆอ่ะ มันค่อนข้างจะหลากหลายสายงานอาชีพเลยนะ ต้องบอกอย่างนี้นะ คนที่ทำงานในสายงานที่เน้นเกี่ยวกับเรื่องของการแต่งกาย เครื่องแต่งกายแฟชั่นนะคะ ก็จะมีความเด่นหน่อยนะคะ งานที่เกี่ยวกับศิลปะ งานอาร์ตอาร์ตต่างๆนะคะ งานโฆษณา พี อาร์ ประชาสัมพันธ์ งานการทูต งานพิธีกร งานที่ต้องใช้วาจาในการเจรจาในการสื่อสารนะคะ กลุ่มงานเหล่านี้ เอ่อ มันสะท้อนผ่านไพ่อะนะคะ ก็ค่อนข้างจะเป็นอะไรที่เด่นพอสมควรเลยในรอบของเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือ มันจะทำงานกับคนแบบมากหน้าหลายตา คือคุณมีโอกาสที่จะต้องออกงานสังคม แล้วสิ่งหนึ่งที่จะเห็นชัดคือ เดือนนี้เป็นเดือนที่ชาวราศีธนูอะค่ะ ถ้าทำงานอยู่อะ เหมือนคุณต้องดูแลเอาใจใส่ลุคของตัวเองเป็นพิเศษเลย เพราะว่ามันต้องปฏิสัมพันธ์กับคนเยอะมากอะ ถ้าดูจากตรงนี้นะคะ ถ้าแบบก่อนหน้านี้มันไม่ถี่ขนาดนั้นอะ เดือนนี้มันจะเป็นเดือนที่เหมือนกับคุณจะต้องออกไปเจอคนนั้นคนนี้อะไรเงี้ยค่ะ มันก็เลยจะต้องดูดีอะ เออ เหมือนคุณมีความรู้สึกว่า เอ้ยไม่ได้ จะไปแบบ จะไปแบบ แบบเฉยๆ อะไรเงี้ย มันก็ไม่ได้นะ มันก็ต้องแบบคีปลุกนิดนึง อ่า ใส่ตรงนั้น แต่ง แต่งตรงนี้ เติมตรงนั้นหน่อย อะไรเงี้ยนะคะ อันเนี้ยที่ดูนะจากไพ่เนี่ยค่อนข้างจะเด่นในเรื่องการเจอคนเยอะๆนะคะ เนาะ ทีนี้ เอ่อ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ในเรื่องของการงานเองเนี่ย ข้อดีอย่างหนึ่งที่ไพ่มันปรากฏในรอบของเดือนสิงหาคมเนี่ย ทำงานอะไรก็ตามนะคะ มิตรสหายบริวารเนี่ย จะอยู่รอบตัวคุณเลยนะ ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือมีมิตรดีอ่ะ มีเพื่อนร่วมงานดี มีคนคอยช่วย support ถ้าเหมือนคุณติดอะไร อืม ตรงไหนไม่ทันอะไรยังไง คือเหมือนมันคุยกับเขาได้อ่ะ มันเอื้อนเอ่ย มัน มันเจรจากับเขาได้ว่าแบบ เออ แบบช่วยคุณหน่อยตรงนั้นตรงนี้ได้ไหมนะคะ หรือบางทีแค่แบบคุณยุ่งๆอ่ะ เขาก็อาจจะแบบมาเสนอตัวช่วยคุณเอง เขาจะบอก เออ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวช่วยก็แล้วกันเนี้ย เพราะรู้ว่าไม่ทันอะไรเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นเกณฑ์ดีๆในเรื่องของการงานนะคะ ในรอบของเดือนนี้นะคะ สิ่งหนึ่งเนี่ย ถ้าใครก็ตามที่เป็นชาวราศีธนูค่ะ แล้วก็มีในเรื่องของโอกาสที่จะต้องไปคุยเจรจาในเรื่องของงาน เช่นสัมภาษณ์งานหรืออะไรแบบนี้นะคะ ไพ่ที่มันสะท้อนเนี่ยก็คือไพ่บอกว่าให้จัดไปเลยลุคที่แบบคุณมั่นใจกับตัวเองอะ ลุคดูดีลุคอะไรเงี้ยมันจะช่วยคุณได้มากเลยนะ เพราะว่า เอ่อ มันเด่นเรื่องงานที่ต้องไปเจอคนไปเจรจากับคนจริงๆอะ อืม นะคะ ทีนี้การเงินนะคะ เมื่อกี้เกริ่นไปตอน <laughs> เข้ารายการว่า เอ่อ มันก็จะมีอะไรที่ดูแบบคนละฟีลกันกับ ไพ่การงานนะคะ การเงินมองว่าคุณจะต้อง manage ในเรื่องของการเงินในการใช้จ่ายที่ค่อนข้างจะประหยัดหน่อยอะนะ ถ้าดูจากตรงนี้นะ เดือนเนี้ย เดือนอื่นไม่รู้แต่เดือนสิงหาคมเนี้ย ไพ่มันสะท้อนเหมือนกับว่า ถ้าชาวราศีธนูเองอะค่ะ มีจะทำอะไรก็ตามมีเกณฑ์ที่จะทำอะไรหรือได้รับคำแนะนำจากคนที่เป็นคนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญกูรูในเรื่องการเงินเรื่องการลงทุนที่เหนือกว่าคุณอะแล้วเขามาทักท้วงหรือเขาแบบเขา guiding บางอย่างคุณอะไพ่บอกว่าฟังเขาหน่อยนะ เออนะถามว่าทำไมบี้ถึงบอกแบบนี้คือไพ่มันขึ้นคือมันมีเกณฑ์อยู่อย่างหนึ่งว่าบางทีอะมันเกิดการตัดสินใจบางอย่างอะไรไม่รู้ที่เกี่ยวข้องกับเงินแล้วมันพลาดเพราะความที่เราเราอาจจะคิดว่าเออเราโอเคแล้วเราเราเรารู้เยอะแล้วเราเราเราอ่านข้อมูลมาแน่นแล้วหาข้อมูลมาเต็มที่แล้วนะคะไพ่บอกว่าฟังเขาหน่อยถ้าเกิดแบบเหมือนคุณจะไปลงทุนหรืออะไรแล้วถ้ามันมีคนท้วงอะไรบางอย่างคุณนะคะแต่คุณก็ต้องดูด้วยนะว่าคนที่ท้วงอ่ะเขาภาษีเหนือกว่าคุณไหมเขาเป็นผู้ที่รู้ลึกรู้จริงมากกว่าเราใช่ไหมคือมี skill ทักษะบางอย่างในเรื่องนั้นๆน่ะที่คุณกำลังจะทำอ่ะเขาอยู่ในเกณฑ์ที่ลึกกว่าคุณมีประสบการณ์ตรงนี้มากกว่าคุณไพ่บอกคุณฟังเขาสักนิดนะเพราะว่าถ้าถ้าบางทีเราดื้อที่จะทำเอาเงินไปลงเพื่อบางสิ่งบางอย่างเหมือนลงทุนหรืออะไรบางอย่างที่เขาเตือนแล้วอะไพ่บอกให้ระวังว่าบางทีมันจะได้ไม่คุ้มเสียนะคะคือคือฟังแล้วแล้วเหมือนกับเรามองว่าเอ้ยไม่จำเป็นต้องเชื่อเขาก็ได้เราคิดว่าเราไหวเราพร้อมอะไรเงี้ยนะคะไพ่บอกก็ให้ชั่งน้ำหนักดูนะคะให้ชั่งน้ำหนักดูเพราะว่าสิ่งที่ไพ่มันสะท้อนขึ้นมาอย่างมันอย่างที่บอกแหละก็คือว่าฟังเขาหน่อยถ้าเขาเตือนกับอีกอย่างนึงคือให้ระวังถ้าคิดว่าแบบว่าเราจะไม่ฟังใครเลยให้ระวังในเรื่องของการลงทุนการเอาเงินไปใช้ในบางเรื่องบางอย่างแล้วมันจะเกิดความเสียหายตามมาทีหลังแล้วมันแก้ยากมันแก้สถานการณ์พลิกสถานการณ์ยากนะคะนะตรงนี้นะคะทีนี้ในเรื่องของความรักและความสัมพันธ์สำหรับคนโสดนะคะเดือนสิงหาคมเนี้ยชาวราศีธนูเองมีเกณฑ์ที่จะเจอคนที่รู้สึกแรกๆก็จะรู้สึกดีแต่พอดูนานๆไปอีกทีเอ๊ะเราต่างกันจังเลย <laughs> นะมันเป็นฟีลแบบว่าเอ่อในในการพบกันครั้งแรกคุณอาจจะรู้สึกว่าเออก็ก็ดีนะมันเป็นอะไรที่ดีนะแต่พอแบบพอเริ่มนานๆเข้าอ่ะเหมือนรู้จักกันลึกๆอ่ะคุณมีความรู้สึกว่าเออไม่น่าเชื่อเนาะเราเราตูแตกต่างกันได้ขนาดนี้เลยเหรอนะคะมันจะเป็นการพ้นค้นพบอะไรบางอย่างนะคะสำหรับใครก็ตามที่เป็นคนโสดนะจะรู้สึกว่าต่างกันจังเลยนะคะส่วนคนมีคู่เองนะคะไพ่บอกว่ามันเป็นการอยู่ร่วมกันของคนสองคนที่ต่างกันโดยสิ้นเชิงแต่ถามว่าอยู่ได้ไหมอยู่ได้นะคะอยู่ด้วยกันได้เพราะว่าเอ่อมันจะเป็น part นี้ค่ะคือมันอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะที่ดูแลอีกฝ่ายหนึ่งเป็นอย่างดี support อีกฝ่ายหนึ่งเป็นอย่างดีเป็นผู้ที่เต็มใจจะเป็นผู้ให้เป็นคนที่เต็มใจจะเปย์ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นคนที่รู้สึกว่าโอเค happy ที่จะได้รับ คือสุขสุขสุขใจทั้งการเป็นผู้รับ อีกฝั่งหนึ่งก็สุขใจกับการเป็นผู้ให้มันเลย balance กัน มันเลยสมดุลกันนะคะ ก็คือไม่ได้มีใครรู้สึกว่าเสียเปรียบเพราะต้องให้เยอะ แล้วก็ไม่ได้มีใครรู้สึกว่า เออ เอาเปรียบจังเลยเธอรับจากฉันอย่างเดียวนะคะ มันทุกอย่างมันดูเหมือนกับว่า รับกันได้อะเออ ประมาณอย่างนี้นะคะ ส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า บางคนเองเนี่ยในระยะเนี้ยชาวราศีธนูบางท่านที่มีคู่นะอาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งระหว่างคุณกับคู่ของคุณอะที่ฐานะทางการเงินอะในเดือนเนี้ยจะดูแบบ โดดเด่นกว่า แล้วก็ความโดดเด่นตรงนี้นะเขาก็มา support กับคู่ด้วยอะไรแบบนี้นะคะ มันจะเป็น feel ประมาณนี้นะคะ ก็จะเจอแบบเขาเรียกอะไรคู่ใจดีหน่อยอะใจดีมากๆสายเปย์พร้อมให้อะไรเงี้ยนะคะ มีโอกาสจะเป็นแบบนี้เหมือนกันนะ ส่วนสุขภาพค่ะ ในรอบของเดือนสิงหาคมนี้นะคะวิวีอยากให้ระมัดระวังในเรื่องราวของการทำอะไรก็ตามถ้าคุณแบบ อยู่ในที่ที่แบบมันต่างระดับกันมากๆอ่ะ เช่นใส่ส้นสูงเดินเหินให้ระวังหน่อยนะคะ เอ่อ หรือไปทำอะไรปีนบันดงบันไดแล้วอยู่ที่สูงๆอะไรเงี้ยให้ระมัดระวังหน่อยนะคะไพ่บอกว่าให้ระวังเหตุอันอาจจะเกิดจากการที่เราเผลอพลัดตกมาจากที่สูงนะคะ กับในเรื่องของร่างกายโดยตรงก็คือภาวะเรื่องของการปวดหัวข้างเดียวนะคะภาวะความดันโลหิตสูง แล้วก็ในเรื่องของ อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆที่อาจจะแบบไปโดนเอาตรงมาโดนเอาตรงแบบมุมตรงตาตรงอะไรแบบนี้ค่ะ ให้ระมัดระวังหน่อยนะคะ อาจจะไปแบบเจออะไรแล้วแบบปุ๊บมันไปกระแทกเอาโดนเข้าเบ้าตาเราหรืออะไรเงี้ยนะคะ อาจจะต้องระวังในจุดนี้สักนิดหนึ่งในรอบของเดือนสิงหาคมนี้สำหรับชาวราศีธนูนะคะ โอเคค่ะ หวังว่าคำพยากรณ์ที่ส่งไปให้นะจะเป็นประโยชน์สำหรับชาวราศีธนูทุกท่านที่เป็นแฟนรายการของศาสตร์มูคู่สตินะคะ ฟังแล้วชอบฟังแล้วรู้สึกว่าเป็นประโยชน์นะคะ เอ่อแชร์ต่อไปได้ส่งต่อกันได้นะคะ แล้วก็ฝากติดตามในส่วนของช่องของเราด้วยกันละกันนะคะ กับรายการศาสตร์มูคู่สตินะคะ เดี๋ยวกลับมาปิดท้ายหนึ่งราศีราศีอะไรดีนะ มาลุ้นกันค่ะ